อัจฉริยะร่วมทำบุญหนึ่งร้อยวันแตงโมนิดาเป็นประธานณท่าเรือพิบูลสงครามจนถึงวันนี้ก็เดินทางมาร่วมสามเดือนกว่าหรือครบหนึ่งร้อยวันแล้วด้านสสเต้หรือนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ผู้ที่ต่อสู้และหาความจริงคดีของแตงโมนิดามาตั้งแต่ต้นร่วมกับทีมโคนันเมืองไทยหรือทีมงานของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ถึงแม้จะโดนกระแสสังคมตีกลับบ้างแต่สสเต้ก็ยังยืนหยัดที่จะหาความจริงต่อไปเพราะคดีนี้ถือเป็นคดีข่าวดังที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากล่าสุดวันที่ห้ามิถุนายนได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์เรื่องการทำบุญหนึ่งร้อยวันของแตงโมนิดาโดยมีข้อความว่าวันนี้อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เดินทางไปเป็นประธานพิธีทำบุญหนึ่งร้อยวันแตงโมเสียชีวิตที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีเวลา สิบนาฬิกาผมติดภารกิจที่จังหวัดภูเก็ตขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ